สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็มาพี่น้องปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยนะ เรื่องป้ายเนาะถ้าโดนแดดเยอะนะคะ มันก็จะ เป็นกลายเป็นแดดเลียนะพี่น้องนะ มันก็จะทำให้ป้ายเราเสียหายแล้วก็สีซีดเร็วนะเราถอดป้ายไปติดที่ใหม่ก่อน ตรงนั้นก็เอา ที่มันเป็นช่องว่างก็เอาเชอร่านะคะ แผ่นน้อยๆ ขึ้นไปให้ พวกมาต่อย ติดทับใส่ใหม่นะคะ
ย้ายป้ายครับคุณตี
ย้ายกระทันหันนะคะ
เดี๋ยวมันโดนแดดมันสีซีดเร็วเนาะ
ป้ายสีสันสดสวยนะ มาโดนแดดจังๆเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีเร็วนะ
ยิงไม้ฝาฉลาไว้เลย
เยอะ
ยิงฝาเชื้อราก่อน
เอายาวไหม
เอายาวโลดนะเอานั้นแหละ
ไม้ฝาฉลา ขึ้นไปยิง ติดไว้
เอายาวเลยว่ามันขี้เหร่นะตัดพอดีตัวนี้นะ
ไม่เป็นไรพ่อเอาไปเลย
มันย่างไว้อย่างนี้
นั่นแหละ
ย่าง
มันเป็นเหมือนเรา ฟันหลอนะพี่น้องนะ ก็เลยเอาแผ่นเชื้อราตรงนี้นะ ขึ้นไปติดไว้ นั่นแหละ
สีมาเขียนใส่แทนเนาะ ให้ดูสวย เรียนป้ายไปเลย
นั่นเอาเข้าไปอีกนิดนึง นั่นแหละ โอ้ยสุดหรูแล้วนะ พอลงมา ติดป้ายเราทีนี้
อันนั้นก็ไปเก็บไว้
ป้ายไปเก็บไว้ที่ไหนไม่ได้เก็บ
อ๋อไว้ตรงนี้
ไว้ตรงมันล่มนี่
ไว้ในร่ม
เห็นไหม
มันจะได้ไม่ต้องโดนแดด สีมันจะได้สวยนาน
ผิดไปผิดแล้วครับ
นี่เอามานอนมา นอนนั่นแหละนี่
เราไม่ต้องยิงเยอะก็ได้มั้ง
หืม
3 ตัวก็พอมั้ง
ยิงสีไปเลย
เออยิงไม่เยอะ ยิงเข้ารูเดิมมันนี่
นั่นละ FC บวก4เสียหายนะคะผู้มอบโอกาสนะ สำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสเนาะ นี่นั่นละ
โอ้สวยเลยเนาะ
สวยละทีนี้นะ
ยิงใส่สองตัวพอ
แม่ก็คิดว่าเชอร่ามันหมด เอ้าทำไมต้องเอามาแปะไว้ตรงนี้แม่คิดในใจนะ พอเห็นแบบนี้แล้วให้เปลี่ยนทันทีเลย เชอร่าเรายังเยอะนะคะ
เสร็จแล้วครับ FC
นี่อ่ะแจ๋ว
สงสัยเราจะได้ตัดสังกะสีใส่ตรงนี้ใหม่แล้ว
เพราะว่าเราไปติดข้างนอกอะเวลาถ่ายรูปมันสะท้อน
ทำไม
เราเอาไปใช้แล้ว
แสง ป้ายของเรา
นู่นไง
สีสันมันสวยงามนะคะ
นี่
ก็ต้องเอามาไว้ในที่ร่มแดดจะได้ไม่เลี่ยเนาะ
ดูดิ
ก็จะได้สวยงามนานๆนะคะ
โอ้โหแจ๋วเลย สวยงามเลยทีนี้
เนี่ยออกไปถ่ายข้างนอกให้ดู
เอาออกไปดูข้างนอกดิ
จะถ่าย ใกล้ๆให้ดูนะคะพี่น้อง นี่นะคะแบบนี้นะคะสวยกว่า
โอ้มันไม่เข้าเนี่ย แบบนี้สวยกว่านะแม่เนาะ ดูดิดู แบบนี้สวยกว่า
นี่ในกล้องก็สวยนี่
แบบนี้สวยกว่านะครับพี่น้อง
มันไม่สูง คนจะมองเห็นเนาะ
ใช่
สูงเกินไป
มันสูงเกินไปนะ เราก็ย้ายทันทีนะพี่น้องนะป้าย FC บวก4สหายผู้มอบโอกาสนะคะไปไว้ด้านในเนาะ ไม่โดนแดดมากนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ใส่ตรงนี้ดีไหมคะ FC ตรงนี้ดีเนาะสวยดี
พูดดังๆ FC ไม่ได้ยิน
นะพี่น้อง ตรงนี้ดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่เนาะ ป้ายของเราจะได้ไม่ต้องโดนแดดนะคะ มองมุมไหนก็จะสวยงามนะคะ นี่ มุมนี้ก็สวย
มันถึงจะไม่โดนแดดเยอะเนาะ
ใช่ ถ้ามันโดนแดดแดดเลียมันแดดเลียป้ายใช่ไหม มันก็จะซีดเร็ว
มันซีดเร็ว นี่มองเข้ามาด้านหน้านี่
พ่อเดินไปมองเลยชัดแจ๋วเลยเนี่ย
นี่ไงโอ้โหแจ๋วเลย เด่นเลย สวยมากเดี๋ยว ติดตรงนี้อีก
เดี๋ยวพอมาต่อไปติดเชอร่าให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่เพื่อนๆจะมาเนาะ เรามาเข้าร่มทางนี้ นี่เป็นภาพมุมกว้างนะคะ
อืม
ก็นะเราก็สู้งานนะคะตามกำลังแรงกายนะคะที่เรามีเนาะ นะคะถึงแม้ว่านะรายได้เราจะลดลงนะคะก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้กลับไปหาครอบครัวของเรานะคะบ่อยขึ้นนะ สำหรับท่านใดที่เอ่ยถึงพวกเรานะคะก็ขอบคุณนะแต่ขอให้พูดในสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันเพราะว่าเราไม่เคยบาดหมางใจกันนะ เอาไปแขวนบ่อยๆไม่ดีนะคะเพราะว่าเราไม่เคย รู้เราเคยรู้จักกันมาก่อนนะแต่ไม่ได้สนิทสนมอะไรนะ คุณก็อยู่ในที่ของคุณนะพวกเราก็อยู่ในที่ของเรานะคะ จงจำเอาไว้ว่าเราไม่เคยบาดหมางกันนะ ก็อยู่ในที่ของใครของมันก็แล้วกันนะ เอาเป็นว่าย้ายแล้วนะคะ ป้ายเนาะสวยงามพี่น้องทีนี้ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราทีมสี่สหายด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ